เราสร้างมาเพื่อทุกคน เราอยากให้ศิลปินมีโอกาส มีทางเลือก แล้วก็อีกแง่หนึ่งของของนักสะสมนักลงทุนต่างๆ เขาจะได้มีทางเลือกทางออก บางทีเขาซื้อมาเขาไม่รู้จะขายยังไง เขาไม่มีทางเลือกถูกไหมฮะ แต่ของเรามีการซื้อการขายการแลกเปลี่ยน เรามีให้เช่า เรามี donate เรามี digital asset เนี่ย เรามีถึง หก หลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งหลักเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนเวียนได้นะครับ ทำเรื่องแพลตฟอร์มหรือทำเรื่องนี้ผมใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาทั้งหมดทั้งชีวิตหา solution นี้ นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ก็เป็นที่น่าดีใจที่มัน ไม่ได้เป็นความสำเร็จของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็นความสำเร็จของคนไทยทุกคน ผมคิดว่าอย่างนั้นผมก็ทำหน้าที่ของผมเล็กๆว่าวันหนึ่งถ้าผมไม่อยู่แล้ว อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราทำไว้มันน่าจะเป็นประโยชน์คนข้างหลัง Japanese Sword Museum Thailand ก็เป็นที่แรกของ Southeast Asia ที่มันเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ดาบญี่ปุ่นมา ทำไมต้องญี่ปุ่น เพราะจริงๆ ถ้าเราย้อนประวัติศาสตร์นะครับ บ้านเมืองเราอ่ะ มีเอกราชมาได้ เพราะเราร่วมรบกันตั้งแต่ทหารโปรตุเกสทหารญี่ปุ่น เรามีออกยาเสนาภิมุขที่เป็นทหารญี่ปุ่น เป็นเจ้าเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช แล้วดาบสำคัญสำคัญในประเทศเราเนี่ย เจ็ดในสิบเล่มเนี่ย physical ข้างนอกเนี่ยเป็นดาบญี่ปุ่น นะครับ พระแสงดาบฝักทองเกลี้ยงของรัชกาลที่หนึ่งก็ทรงตีออกมาลักษณะดาบญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเมืองไทยมันเป็นพหุวัฒนธรรมที่มันหล่อหลอมมา อย่างดาบเล่มนี้ครับ ดาบเล่มนี้ยาวถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนเฉพาะใบนะครับ ใบคม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรไม่รวมด้าม แล้วก็ดาบเนี่ยถูกตีขึ้นถวายเทพเจ้าก่อนที่จะออกรบสำคัญ แล้วผมก็อยากจะเอาของที่เป็นวัตถุมงคลของบ้านเราเนี่ยหรือเครื่องรางเช่นมีดหมอ เทพศาสตราวุธพระขรรค์ต่างๆพวกนี้เอามานำเสนอในมุมมุมมองใหม่ว่าจริงๆแล้วเมืองไทยก็มีสปิริตแบบนี้เหมือนกัน
Goes on to here. Goes on to here. Goes on to here.